การนอนพักผ่อน การนอนเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของเรา มีข้อที่ควรปฏิบัติและไม่ควรปฏิบัติดังนี้ สิ่งที่ควรปฏิบัติในการนอน ก่อนนอนควรอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด ควรแปรงฟันก่อนนอนทุกวัน สวมชุดนอนที่สะอาดจะได้สบายตัวเวลานอนหลับ นอนบนที่นอนที่สะอาดและนอนห่มผ้า สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติในการนอน ไม่ควรเล่นโทรศัพท์ขณะที่กำลังจะนอน เพราะอาจทำให้เสียสายตาได้ ไม่ควรเอาโทรศัพท์มือถือวางไว้ใกล้ๆขณะนอนหลับ เพราะคลื่นโทรศัพท์มือถืออาจส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของเด็กๆได้ ไม่ควรนำอาหารหรือเครื่องดื่มมารับประทานบนที่นอน ไม่ควรนำของเล่นไปเล่นบนที่นอน เพราะขณะที่เรานอนหลับอาจเกิดอันตรายได้ ไม่นำสัตว์เลี้ยงขึ้นไปบนที่นอน หรือนำไปนอนด้วย เพราะขนของสัตว์เลี้ยงอาจทำให้เกิดอันตรายต่อระบบหายใจได้ ไม่ควรนอนกับพื้นเย็นๆ เพราะอาจจะทำให้ไม่สบายได้ ไม่ควรเล่นจนเพลิน เมื่อรู้สึกง่วงต้องรีบเข้านอน เพื่อสุขภาพที่ดีไม่ควรนอนดึก ก่อนเข้านอนควรสำรวจยุงและแมลงต่างๆ นอนกางมุ้งสามารถป้องกันแมลงและยุงได้ค่ะ ขอให้เด็กๆนอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะ